สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้ใบเตยก็มาทำ ในส่วนของคลิปนะคะเป็น random นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ถ้าเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ หรือนะคะ ครั้งแรกที่คุณมาเจอกับใบเตยในคลิปนี้นะคะใบเตยขอคิดค่าครูเป็นการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ใบเตยอัพลงเนาะส่วนใครที่สนับสนุนนะคะ อยู่แล้วนะคะ ติดตามอยู่แล้วนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการแชร์ หรือทุกๆการรับชมใบเตยซาบซึ้งใจและขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อพลังจิตใต้สำนึกของคุณนะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตคุณ พลังจิตใต้สำนึกของคุณนะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ทีนี้เราจะไปเริ่มเช็คกันเลยนะคะ วันนี้ได้ไพ่นะคะ พระศิวะนาตราชนะคะ ขึ้นมานะคะ ใครสนใจตะกรุดน้องแหวนอย่าลืมเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ อันนี้ไพ่ องค์พระศิวะนะคะ นาตราช ดุรกานะคะ พระแม่ทุรคานะคะ แล้วก็พระพรหม วันนี้สิงมา2ตัวเลยนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน1ดาบนะคะ Queen of Pentacles Six of Pentacles Queen of Cup นะคะ Ten of Swords มีใครอกหักมาฟังคลิปนี้หรือเปล่าเราจะเรียงยังไงให้ไพ่มันพอดี ปกติไม่เคย หยิบไพ่ไว้นะคะ แต่วันนี้ก็สับๆแล้วก็หยิบไว้ด้วยความเร่งรีบ10 ดาบ 5 ดาบ The Lover นะคะ หยิบไพ่มา9ใบนะ หรือ10ใบอ๋อ10ใบ อัศวินเหรียญแล้วก็6ถ้วย ใบเตยเห็นประเด็นในส่วนของโอเคเดี๋ยวเราไปดูประเด็นของเราก่อนเราพูดไปทีละเรื่องเนาะจากไพ่นะคะ พลังจิตใต้สำนึกของคุณนะคะเรียนรู้จากความเจ็บปวดนะ คุณอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมถุนราศีสิงห์นะคะ ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ เมถุนตุลกุมก็ได้หรือพฤษภมังกรกันก็ได้ค่ะไม่ตรงไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสนะคะเข้ามาฟังได้เหมือนกันเนาะ ในส่วนที่ใบเตยเห็นก็คือคุณเหมือนคุณเหน็ดเหนื่อยนะคะทำอะไรก็รู้สึกว่าเหนื่อยต้องวิ่งเต้นคือมันไม่ได้มาง่ายๆแล้วมันก็อยู่นิ่งไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา คือบางทีปัญหาเข้ามาต้องแก้ไข นะคะเหนื่อยเนาะในการทำงาน ส่วนการใช้จ่ายเงินก็เป็นลักษณะของการหมุนเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะหรือในเรื่องของความรักก็เป็นลักษณะของการที่เรารู้สึกว่าเขาพร้อมตีตัวออกจากเราตลอดเวลานะคะเหมือนมันมีปัญหาอยู่ข้างในที่ยังไม่ได้รับการสะสางยังไม่ได้รับการเคลียร์นะคะ บางท่านก็มีประเด็นในเรื่องของ การปวดหลังปวดเอวนะข้อเท้านะคะปวดหรือบางคนอาจจะมี ลักษณะของ เหมือนโดนเพ่งเล็งหรือเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราเหน็ดเหนื่อยนะคะ มันเป็นพลังงานของการที่เราเจอปัญหารุมเร้าเจอปัญหาเข้ามา ทดสอบชีวิตนะคะก็แนะนำนิดนึงว่าให้เราไปเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญเกี่ยวกับไฟนะคะไหว้พระพิฆเนศไหว้พระศิวะขอพรนะคะจะได้แบบมีโชคเข้ามา มีโชคมีลาภลอยเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือน บางท่านเนี่ยก็ ห่างหายจากการถูกหวยหรือการมีลาภลอยนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ทำงานไม่มีเหงื่อเนี่ยไม่ออกเขาเรียกไม่ปาดเหงื่อไม่ได้ตังค์ บางทีเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ ไพ่พระพรหมขึ้นมาพระพรหมสีหน้าก็จะเป็นเรื่องของโอเคเราอาจจะชีวิตอาจจะเจออุปสรรคปัญหา แต่คุณเองก็มีคนช่วยเหลือนะคะ บางท่านเนี่ยหลังจากเจอวิกฤตแล้วจะได้เจอโอกาสมีการเลื่อนตำแหน่งหรือในจุดที่เราเบื่อหน่ายงานประจำแล้วก็อาจจะมีการลาออกไปทำกิจการส่วนตัวนะคะซึ่งก็จะประสบความสำเร็จเนาะ ก็ ทุกอย่างที่คุณลงมือทำให้นับไปเลยจากเนี้ยไม่เกิน10ปี คุณจะมีเงินคุณจะรวยคุณจะเป็นเศรษฐีหรือบางคนได้ทำเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าด้วยนะคะ10ปีก็บวกลบไป ก็อันนี้คือใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าอย่างนั้นใบเตยก็อ่านไปตามหน้าไพ่ เขาบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ตามล้มลุกคลุกคลานมาก็ตามหรือทำอะไรก็ตาม นับไปเลยอีกประมาณ10ปีนะคะไม่เกิน10ปีคุณจะมีทุกอย่างที่คุณต้องการบ้านรถทรัพย์สินเงินเก็บในบัญชีนะคะคุณจะมีพร้อมทุกอย่างเลยนะคุณเจอบททดสอบเยอะเจออะไรมาเยอะเหมือนกันแต่ถามว่าคุณจะร่ำรวยได้ไหมคุณจะเป็นเศรษฐีได้ไหมนะคะคุณเป็นได้อันนี้คือสิ่งที่ใบเตย อ่านจากไพ่นะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณหาได้จากทุกทิศทุกทางนะคะ มีอะไรที่คุณทำได้คุณทำได้เลย คุณได้เงินมาแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย เป็นรักที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับความเจ้าชู้ รักซ้อน รักต่างถิ่น หรือรักคนอายุน้อยกว่า หรือรักคนอายุมากกว่าอะไรพวกนี้ เราต้อง เหมือนเราจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ให้มาก เราจะได้ไม่เสียเวลาไปกับความสัมพันธ์ที่มันชวนให้ปวดหัวนะคะหนึ่งแหละ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณแบ่งปันเวลาให้เขาได้นะคะ คุณก็อาจจะเรียนรู้จากตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วถ้าเรารู้ว่าจุดที่มันสิ้นสุดมันไม่มีฝั่งฝันไม่มีคุณต้องแยกตัวออกไปทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้มีประเด็นนี้ก็ไม่เป็นไร เราดีมากนะคะ ในเรื่องของการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีก็จงไปแก้นะคะ ระวังเรื่องไมเกรนเรื่องปวดหัวเรื่องศีรษะอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าจะไปไหว้พระพรหมเนี่ย ก็ไปไหว้ด้วยมะพร้าวอ่อนขอพรนะคะ แล้วคุณจะได้โชคได้ลาภทำอะไรคุณก็จะสำเร็จนะคะ ความบู๊บุ๋นความลุยๆความแบบว่า บางคนจะเป็น CEO นะ เป็นวิศวกรโฟร์แมน ทหารตำรวจ นะ คือถ้าจะเป็น CEO พี่ผู้บริหารไม่ใช่พี่บริหารนะ จะประสบความสำเร็จ นะ เหมือนมีบริวารเป็นเพศหญิงจะดีนะคะ หรือมีอุปกรณ์ประกอบในการทำงานเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเค หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานได้มากกว่า2งานพร้อมกันนะคะ เงินจะได้มาจากหลายทิศหลายทาง แต่ต้องออกเดินทางถึงจะได้เงิน เงินดีมีมาก เงินไม่ขาดมือ เหมือนในเรื่องของสุขภาพก็ระวังแค่เหนื่อย ต้องพักนะคะ แล้วก็อย่าขี้บ่น <laughs> เหนื่อยต้องพักนะคะ อย่าขี้บ่นนะคะ ในเรื่องของ การไหว้แนะนำให้ไปไหว้พระแม่อุมาแล้วจะดีนะ แนะนำให้ไปไหว้พระแม่อุมาแล้วจะดี เหมือนจิตใต้สำนึกของเราตอนนี้พลังจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันกำลังดึงดูดในเรื่องของการเงินการทองความมั่งคั่งร่ำรวย เข้ามานะคะ ซึ่งใบเตยก็มองว่าคุณก็สามารถดึงดูดได้นะคะ เพราะว่าพลังของคุณก็ คือมีล้นน่ะ มีล้นนะคะ เนี่ยมันเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำเห็นไหมสึนามิเนี่ยนะ พลังงานบางอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่มันรอเวลาปะทุออกมานะ เหมือนความสามารถของคุณนะคะ ที่มันจะต้องถูกปลดปล่อยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ DNA เป็นเรื่องของคาม่าคือเรื่องของกรรมนะคะ เป็นเรื่องของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นเรื่องของการกระทำมันเกิดจากผลของการกระทำอ่ะ ถ้าคุณคิดดี ถ้าคุณทำดี ชีวิตของคุณก็ย่อมได้ดีอยู่แล้ว อันนี้เป็นสัจธรรม อันนี้เขาว่ากันตามนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ของการสะท้อน Reflection มันเป็นการสะท้อนก็เหมือนเราทำอะไรไว้เราคิดอะไรหรือแม้แต่จิตใต้สำนึกของเราคิดอะไรทุกอย่างมันล้วนสะท้อนออกมาจากสิ่งที่เราคิดจากสิ่งที่เราโปรแกรมตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากคือความคิดของคุณนะคะคุณคิดแบบไหนคุณคิดยังไงคุณมีทัศนคติยังไงกับตัวเองคุณมองตัวเองแบบไหนคุณพูดกับตัวเองแบบไหนคุณคิดกับตัวเองอย่างไรคุณพูดกับตัวเองอย่างไรคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พลังจิตใต้สำนึกของคุณนะมันมีอำนาจมันมีบารมีอยู่แล้วขึ้นมาทั้งองค์พ่อศิวะขึ้นมาทั้งแม่ทุรคาขึ้นมาทั้งพระพรหมนะคุณทำอะไรคุณก็สำเร็จอยู่แล้วถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยในช่วงที่เราเริ่มต้นทำในช่วงที่เราบุกเบิกมันเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนคุณจะเหนื่อยยากสักเพียงไรนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะไม่เกินความสามารถไม่เกินความพยายามของคุณอยากร่ำรวยอยากมั่งคั่งอยากประสบความสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จ นะ อยากมีบ้านอยากมีรถคุณก็มีได้นะคะอยากหลุดพ้นจากปัญหาคุณก็หลุดพ้นได้ นะคะซึ่งมันไม่เกินความสามารถ ไม่เกินความพยายามของคุณทุกสิ่งทุกอย่างคุณลิขิตคุณกำหนดชีวิตของคุณเองได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะบางสิ่งบางอย่างต้องได้รับการปลดปล่อยนะคะมันเป็นเหมือนสึนามิเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่แบบวู้มาเลยแบบรุนแรงนะคะ แล้วเป็นเรื่องของกรรมนะคะจากสิ่งที่เราทำมันอยู่ใน DNA มันฝังรากลึกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณทำแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆแล้วมันจะบังเกิดผลดีกับตัวคุณเองส่วนใครที่ อยากรู้ว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จไหมในอนาคตจะร่ำรวยชีวิตการงานจะดีไหมการเงินจะดีไหม ให้ดูที่ความคิดของคุณตอนนี้ คุณมีทัศนคติความคิดเกี่ยวกับตัวเองยังไงคุณพูดกับตัวเองแบบไหนวันนี้คุณฟังอะไรบ้างคุณพูดอะไรบ้าง เพื่อนที่คุณคุยด้วยเป็นยังไงนะคะสังคมที่คุณอยู่เป็นยังไงนะคะหรือคุณเคยมองหาโอกาสใหม่ๆบ้างไหมอันนี้คือมันจะเป็นภาพสะท้อนความจริงทั้งหมดในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าจิตของคุณมีพลังจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คุณอยากจะเป็นอะไรคุณคิดจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณมันเหมือนเราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเรา อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องนะคะทำในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดี หนุนนำตัวเองด้วยการสร้างบารมีสร้างบุญเรื่อยๆต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะนำความเจ็บปวดในอดีตมาเป็นบทเรียนสอนใจจงเติบโตนะคะจากความเจ็บปวดเหล่านั้นและอย่าให้บาดแผลเหล่านั้นมาบั่นทอนคุณ อย่าให้บาดแผลเหล่านั้นมากล้ำกลายหรือมาทำร้ายคุณให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะบอบช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าให้มันเป็นแบบนั้น แต่ให้บาดแผลเหล่านั้นเป็นบทเรียน เป็นเกราะป้องกันคุณนะคะจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ให้ความเจ็บปวดบาดแผลเหล่านั้นเป็นวัคซีน ที่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้นนะคะที่ทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อะไรที่มันพลั้งพลาดผิดพลาดไปเรียนรู้ ที่จะปลดปล่อยตัวเองและให้อภัยตัวเองนะคะไม่มีใคร perfect ที่สุดดีที่สุดแต่เราเลือกนะคะที่จะให้อภัยและโอบกอดตัวเองอย่างอบอุ่นได้ ไม่ว่าคุณจะท้อแท้จากเรื่องไหนคุณจะเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องอะไรคุณจะเจ็บปวดจากเรื่องไหนมาก็ตาม นะคะอ้อมกอดที่ดีที่สุดก็คืออ้อมกอดของตัวเราเองนะคะความอบอุ่นจากหัวใจเบื้องลึกข้างในของเราเนี่ยนะจงรักแล้วก็เคารพตัวเองมากๆนะคะแล้ว อำนาจของจิตนะคะหรือจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยจะไปดึงดูดเอาการช่วยเหลือเอาความอบอุ้มเอาความเมตตากรุณาเอาความรักที่ดีนะคะหรือแม้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆได้รับพลังงานดีๆนะคะวันนี้เราพิมพ์รับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์3636แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขมีแต่ความเบิกบานหัวใจนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ